Hi there, this is me, Teacher Opal. Today we are going to study Unit 5, Everyday, EP 1, Vocabulary. Let's get started. Let's review. ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนนะคะ อักษรพิมพ์เล็กกันนะคะ ที่เด็กๆมักสับสนนะคะ อักษรที่เด็กๆมักเขียนผิดนะคะ ก็จะมี A นะคะ A เขียนได้2แบบนะคะ แบบด้านนี้นะคะ แบบนี้จะเขียนง่ายนะคะ เด็กๆเขียนแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วน Y นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าตัว Y นะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น student books หรือว่าจะเป็น workbook ก็จะใช้ Y แบบนี้นะ มันคือ Y นะคะ Y เขียนได้แบบ2แบบนะคะ ส่วนตัว G นะคะ ตัว G แบบนี้นะคะ เขียนได้2แบบเหมือนกัน ในหนังสือนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดหรืออะไรก็ตามแต่ตัว Y แบบนี้เด็กๆมักจะเขียนเป็นตัว G นะคะ มันไม่ใช่นะ ตัว G ก็คล้ายๆเลข9นะ คล้ายๆเลข9นะคะ กลมๆใช่ไหมคะ ตัว Y ไม่กลมนะ มีช่องว่างด้วยนะคะ ถัดไป P P ก็จะหันหน้าไปด้านขวามือนะคะ ขวามือเหมือนลูกศรนี้นะคะ ถัดไป Q นะคะ เด็กๆมักจะเขียนสลับกันระหว่างตัว P กับตัว Q นะคะ ตัว Q หันหน้าไปด้านซ้ายมือนะคะ เด็กๆ ถัดมานะคะ ตัว B ตัว B นะคะ เด็กๆมักจะเขียนผิดสลับกับตัว D อยู่เรื่อยเลยนะคะ ตัว B หันหน้าไปด้านขวามือนะคะ ส่วนตัว D หันหน้าไปด้านซ้ายมือนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะ ส่วนตัว J J พิมพ์เล็กนะคะ J พิมพ์เล็กหางจะลากลงมาจากบรรทัดใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆเขียนในสมุด ตัวนี้คือตัว U นะคะ ตัว U เด็กๆหลายคนเขียนตัว A เหมือนตัว U เลยนะคะ ตัว K นะคะ ตัว K พิมพ์เล็กนะคะ ไม่ต้องเขียนเต็มบรรทัดนะคะ คือครึ่งบรรทัดนะคะ Vocabulary for today. Wake up. Repeat again. Wake up. Wash my face. Wash my face. Brush my teeth. Brush my teeth. Have breakfast. Have breakfast.
Go to school, go to school. Come back home, come back home. Go to sleep, go to sleep. Are you ready to practice? Okay, here we go. มาอ่านพร้อมๆกันนะคะคำละ2ครั้งนะคะ Ready? Go. Wake up, wake up. Brush my teeth, brush my teeth. Have breakfast, have breakfast. Go to school, go to school. Go to sleep, go to sleep. Wash my face, wash my face. Come back home, come back home. Students, time to write down. ค่ะวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเปิดสมุดนะคะคัดคำศัพท์นะคะบทที่5นะคะมีทั้งหมด7คำนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะเว้นด้วยนะคะช่องไฟนะคะทุกข้อเลยนะคะเว้นช่องไฟด้วยใครเขียนไม่พอนะคะข้อ4เนาะรับประทานอาหารเช้านะคะใครเขียนพอก็โอเคใครเขียนไม่พอก็ทำเหมือน teacher ได้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ขีดเส้นใต้เรียบร้อยนะคะเขียนไปอย่าลืมฝึกสะกดคำศัพท์สะกดอักษรด้วยนะคะ Workbook วันนี้นะคะการบ้านวันนี้นะคะให้เด็กๆทำหน้า73นะคะหน้า73นะคะค่ะคำสั่งเขาบอกว่า put these everyday actions in the correct order and write the number in the box ให้เด็กๆนะคะเขียนนะคะตัวเลขนะคะ1ถึง7ใช่ไหมคะเรียงให้ถูกต้องนะคะว่ากิจวัตรประจำวันอะไรมาก่อนอะไรมาทีหลังนะคะหลังจากที่เรา wake up เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำกิจกรรมอะไรต่อก็จะเขียนเป็นเลข2นะคะไปจนถึงรูปสุดท้ายเลยนะคะมีทั้งหมด7รูปนะคะ Thank you for joining. ขอบใจเด็กๆนะคะวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะให้เด็กๆทำการบ้านแล้วก็เขียนสมุดให้เรียบร้อยนะคะอย่าลืมฝึกการออกเสียงคำศัพท์ในบทที่5ด้วยนะคะ See you next time. Bye bye. Have a nice day.
Let's study. เราไปเรียนกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ questions นะคะก็คือ what's the time please นะคะหรือเราจะพูดเต็มๆว่า what is the time please นะคะเวลาเรา answer นะคะเราตอบเราสามารถตอบได้ทั้งย่อหรือว่าทั้งเต็มได้นะคะ เช่น it's o'clock หรือ it is o'clock แบบนี้นะคะ การบอกเวลานะคะหรือการถามเวลานะคะเราสามารถถามได้2แบบนะคะคือแบบแรกถามว่า what time is it เวลากี่โมงแล้วนะคะหรือ what's the time please ก็ความหมายเหมือนกันนะคะกี่โมงแล้วตอนนี้นะคะเวลาตอบก็ตอบ it's ตามด้วย o'clock นะคะที่เป็นโมงตรงนะคะไม่มีเศษนาทีนะคะ For example ยกตัวอย่างเช่น what's the time please It's 2 o'clock. It's 2 o'clock นะคะเขาถามว่ากี่โมงแล้วตอนนี้นะคะดูจากรูปนาฬิกานะคะ2โมงตรงเราจะพูดว่า it's 2 o'clock นะคะค่ะเด็กๆลองดูรูปนะคะว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะเดี๋ยวที่จะถามนะคะ what's the time please It's great job it's 7 o'clock นะคะมันคือ7โมงตรงนั่นเองนะคะเวลา7โมงตรงนั่นเองนะคะ So let's say นะคะเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมๆกันนะคะ Speak to look at the clocks listen point and say the time. Okay, let's say together. It's 1 o'clock. It's 2 o'clock. It's รูปต่อไปนะคะมีทั้งหมด3รูปเหมือนกันนะคะ Listen point and say the time, okay? It's 6 o'clock. It's 6 o'clock. It's 9 o'clock. It's 9 o'clock. It's 12 o'clock. It's 12 o'clock. ค่ะเด็กๆจะเห็นนะคะนาฬิกาสีเหลืองนะคะคือ6โมงตรงนั่นเองนะคะ6โมงตรงนาฬิการูปที่2ก็จะเป็น9โมงตรงใช่ไหมคะเราจะพูดเป็น 9 นะคะส่วนเที่ยงตรงก็จะเป็น it's 12 o'clock นะคะ Are you ready to practice? If you are ready, let's go.
ค่ะ เดี๋ยว teacher มีคำถามนะคะ teacher จะถามเด็กๆนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆตอบตามนาฬิกาที่มีนะคะ เวลาตอบนะคะ It's o'clock นะคะ โอเค let's start. What's the time please? บ่ายโมงตรงพูดว่า Good job, it's 1 o'clock. 6โมงพูดว่าไงคะ It's 6 o'clock. 3โมงตรง It's 3 o'clock. 2โมงล่ะคะ โอเค good job, it's 2 o'clock. ถัดไปเที่ยงตรงก็จะเป็น It's 12 o'clock รูปสุดท้ายแล้ว 9โมงตรงจะพูดว่า It's 9 o'clock เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่าถามว่าเวลาตอนนี้กี่โมงแล้วจะถามว่ายังไงเอ่ย Perfect. What's the time please นะคะ What's the time please นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รูปแรก พูดว่า It's 8 o'clock. It's 8 o'clock. It's 5 o'clock. It's 5 o'clock. It's 6 o'clock. It's 6 o'clock. Good job. ค่ะหลังจากที่เราทบทวนนาฬิกาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทบทวนคำศัพท์กิจวัตรประจำวันนะคะ รูปนี้ ข้อไหนถูกเอ่ย A wash my face B wake up C come back home. Great job. C come back home นะคะ กลับบ้านนะคะ ข้อ C นะคะ เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปที่2นะคะ Which item is correct? A wash my face B go to sleep C brush my teeth. ข้อ A นะคะ wash my face นะคะ ล้างหน้านั่นเอง Great job. ค่ะ รูปไหนถูกเอ่ย A go to school B have breakfast C go to sleep. Great job. B is correct. Have breakfast นะคะ กินอะไรคะรับประทานอาหารเช้านั่นเองนะคะ หรือเรียกอย่างก็คือกินข้าวเช้านะ Time to write down นะคะ เด็กๆคะ ตอนนี้ได้เวลาเขียนลงไปในสมุดแล้วนะคะ เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะเขียนลงไปนะคะ telling the time นะคะ การบอกเวลานะคะ การถามเวลานะคะ เราจะถามได้สองแบบนะคะ What time is it กับ What's the time please นะคะ ส่วนการตอบนะคะก็คือ it's ขีดเส้นแล้วก็ o'clock นะคะ ในที่นี้ไม่ต้องเขียนนะคะ สีฟ้าตัวหนังสือสีฟ้าไม่ต้องตอบอะไรลงไปนะคะ ให้วาดรูปนะคะ เว้นเท่าไหร่คะ 5 บรรทัดติดกันเนาะ แล้วก็เขียนคำว่า what's the time please นะคะ เด็กๆเห็นเป็นชี้เข็มสั้นเป็นเลข9ฉะนั้นก็ต้องตอบเป็น it's 9 o'clock นะคะ ค่ะเรามาเฉลยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ workbook at page 73 นะคะ Put these everyday actions in the correct order and write the number in the box นะคะ เดี๋ยวให้เราเรียงให้ถูกนะคะ ว่ากิจวัตรประจำวันเราเรียงอะไรมาก่อนหลังนะคะ Number one, wake up ใช่ไหมคะ ข้อ 2 Number two is okay, wash my face. Number three is good job, brush my teeth นะคะ เด็กๆเช็คด้วยนะคะ ถ้าทำถูกเช็คถูกด้วยนะคะ Number four is have breakfast. Number five, go to school. Number six, come back home. Number seven, go to sleep. เด็กๆทำถูกทุกข้อหรือเปล่าคะ ใครทำถูก perfect เลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ workbook นะคะให้ทำหน้า 74 นะคะ workbook ให้ทำหน้า 74 นะคะ ก็จะคล้ายๆ หน้า 73 ที่เราทำไปนะคะ ค่ะ part A เขาบอกว่า look at the pictures and write the words. Write the correct number next to each picture. โอเค number one เขาให้มา wake up นะคะ ฉะนั้นในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เขาทบทวนคำศัพท์เด็กๆ นั่นเองนะคะ ว่าเด็กๆจำคำศัพท์ได้หรือเปล่านะคะ ข้อ 2 brush my teeth แปลว่า great job แปรงฟันนะคะ ข้อ 3 wash my face คือล้างหน้านั่นเองนะคะ Number 4 have breakfast รูปไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รับประทานอาหารเช้านะคะ Number 5 go to school ไปโรงเรียนนะคะ Number 6 come back home. Number 7 go to sleep. Good job เด็กๆทำถูกกันหรือเปล่าคะ Thank you for today. Catch you later. ขอบใจเด็กๆนะคะที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะคำถามนะคะ กี่โมงแล้วนะคะ What's the time please นะคะ แล้วก็เวลาตอบก็ it's ตามด้วยเวลาแล้วก็ o'clock นะคะ